เสาวรส หรือที่บางคนเรียกว่ากระทกรก มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Passion Fruit เสาวรสมีประโยชน์กับสุขภาพมากมาย คลิปนี้จะมาแชร์ เจ็ด ประโยชน์ของเสาวรส ข้อหนึ่ง ในเสาวรสมีไฟเบอร์หรือกากใยอาหารสูง ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย การกินเสาวรสจึงช่วยแก้ปัญหาอาการท้องผูกได้ดี ข้อสอง ในเสาวรสมีวิตามินซีสูง การกินเสาวรสจึงช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง ป้องกันโรคหวัดและโรคต่างๆได้ดีค่ะ ข้อสาม การกินเสาวรสยังช่วยในการบำรุงสายตา ป้องกันเซลล์ประสาทตาถูกทำลายด้วยนะคะ ข้อสี่ ในเสาวรสมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูง การกินเสาวรสจึงช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน ป้องกันโรคเหงือกอักเสบ และทำให้ฟันของเราแข็งแรง ข้อห้า เสาวรสมีสารเซโรโทนิน ช่วยในการลดความกังวล คลายเครียด และทำให้เรานอนหลับสบาย ข้อหก ในเสาวรสมีโพแทสเซียมสูง ซึ่งแร่ธาตุโพแทสเซียมมีบทบาทสำคัญต่อเซลล์และของเหลวในร่างกาย ช่วยควบคุมความดันโลหิตให้เป็นปกติ และช่วยในการบำรุงหัวใจ ข้อเจ็ด การกินเสาวรสช่วยในการชะลอวัยด้วยนะคะ ช่วยลดริ้วรอยแห่งวัย บำรุงผิวพรรณของเราให้เปล่งปลั่ง นั่นก็คือ เจ็ด ประโยชน์ดีๆของการกินเสาวรส ทั้งนี้เราก็ควรกินเสาวรสในปริมาณที่พอดีไม่มากจนเกินไป วันละ หนึ่งถึงสาม ผลกำลังดีค่ะ และไม่ควรกินตอนท้องว่าง เพราะอาจจะทำให้ระคายเคืองต่อกระเพาะได้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมหาเสาวรสมากินกันนะคะ สวัสดีค่ะ